สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการเตะไซด์โค้งนะครับ วิธีการเตะฟุตบอลไซด์โค้งคือ 1. ใช้ข้างเท้าด้านในในการเตะ 2. เตะใต้บอลเพื่อให้บอลโด่ง 3. ยืนห่างจากบอลประมาณ 5-6 ก้าว 4. วางเท้าชี้ไปทางประตู เวลาไซด์โค้งทำไมบอลถึงโค้ง เป็นเพราะ แมกนัสเอฟเฟกต์ เมื่อลูกบอลหมุนแหวกผ่านอากาศนั้น มันจะดึงอากาศที่อยู่รอบตัวหมุนไปด้วย อากาศที่เคลื่อนที่ผ่านลูกบอลข้างหนึ่งจะเร็วกว่า ส่วนอีกข้างจะช้าลง ฝั่งที่เคลื่อนเร็วกว่า จะมีแรงดันน้อยกว่า และทำให้ลูกบอลวิ่งออกไปเป็นวิถีโค้ง ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ
เปลี่ยนคนโลกเท้าเร็ว เตะใต้บอล เปลี่ยนเท้าเร็ว ใช้บอลเออ นั่นแหละ